อุทยานธรณีนับเป็นหนึ่งในแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาที่สำคัญ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีคำว่าอุทยานธรณีปรากฏในยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการสร้างการเจริญเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงธรณีของอุทยานธรณียังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน อุทยานธรณีคือพื้นที่ที่รวมแหล่งสำคัญทางธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เชื่อมโยงกันในหลายมิติ เพื่อให้ชุมชนมีการเรียนรู้ เข้าใจในทรัพยากรของตนเอง และสร้างรายได้ผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณี โดยดำเนินงานภายใต้แนวคิดจากล่างสู่บน จนทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางของยูเนสโก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรธรณี ดำเนินงานขับเคลื่อนอุทยานธรณีในประเทศไทย ผ่านคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณี แต่งตั้งตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประกอบด้วยหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และหน่วยงานอื่นๆมีอุทยานธรณีที่ผ่านการรับรองเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยแล้วจำนวนสี่แห่ง ได้แก่อุทยานธรณีโคราช อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ และอุทยานธรณีขอนแก่น โดยมีอุทยานธรณีที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน อุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแล้วหนึ่งแห่ง คืออุทยานธรณีโลกสตูล และเตรียมรอรับการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกอีกหนึ่งแห่ง คืออุทยานธรณีโคราชและในปีนี้อุทยานธรณีขอนแก่นมีความพร้อมที่จะขอเข้ารับการประเมินเป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโก โดยหัวใจสำคัญของการเป็นอุทยานธรณีโลกประกอบด้วยสี่ด้าน จุดเริ่มต้นการค้นพบไดโนเสาร์ในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากหุบเขาภูเวียง สู่การเป็นอุทยานธรณีขอนแก่น ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีขอบเขตครอบคลุม สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอภูเวียง และอำเภอเวียงเก่า พื้นที่ หนึ่งพันสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาระดับนานาชาติ จากการค้นพบไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลกถึง ห้า ชนิด จาก สิบสอง ชนิดที่พบในประเทศไทย อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน อีกทั้งยังพบรอยตีนไดโนเสาร์และหลักฐานสิ่งแวดล้อมบรรพกาลจำนวนมาก โดยมีการศึกษาวิจัยมามากกว่า ยี่สิบ ปี และมีผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติ อุทยานธรณีขอนแก่น ขับเคลื่อนโดยผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานคณะอนุกรรมการอุทยานธรณีขอนแก่น ดำเนินงานภายใต้แผนแม่บทอุทยานธรณีขอนแก่นระยะ สิบ ปี มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ตลอดจนถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านโรงเรียนเครือข่ายอุทยานธรณี มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลอุทยานธรณีขอนแก่น และยังเข้าร่วมการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้กับเครือข่ายอุทยานธรณี ทั้งในและต่างประเทศ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อุทยานธรณีให้กับเยาวชนและเครือข่ายอุทยานธรณีอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการท่องเที่ยวทางธรณีโดยชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มีการใช้วัสดุทางธรณีเชื่อมโยงกับไดโนเสาร์เข้ามาอยู่ในสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างความเป็นอัตลักษณ์ได้อย่างลงตัว สนับสนุนกลุ่มสตรีให้มีอาชีพเสริม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน หากอุทยานธรณีขอนแก่นก้าวสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก จะทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้น ทั้งในด้านคุณค่าของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และด้านการท่องเที่ยว ซึ่งจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนำรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และหวงแหน ส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าได้รับการปกป้องคุ้มครองนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาวิจัยของนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศ อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศต่อไป ดินแดนไดโนเสาร์แห่งหุบเขาภูเวียง จะมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เมื่อก้าวสู่อุทยานธรณีโลกของยูเนสโก